พระคุณแม่สูงล้น ลูกๆอย่าเป็นคน ลืมคุณ แม่ ใหญ่จะตายแล้วนะ
น้ำตาหล่น ร่วงลงสงสารลูก เจ้าเคยพันผูก กับพ่อ พ่อ ต้องพิฆาต ตัดคอ โดยไม่มีข้อแก้ไข
พ่อ
ไอ้ใหญ่
ใหญ่ยังไม่ได้บวชให้พ่อให้แม่เลยนะ ใหญ่ขอโทษ ที่ใหญ่เกิดมาชาตินี้ ใหญ่เป็นลูกกตัญญูใหญ่ไม่ได้ดู ไม่ได้บวชแทนคุณพ่อคุณแม่ พ่อฝากลาแม่ให้ใหญ่ด้วยนะ จะบวชสักคน อยากโกนหัวแห่ บวชให้พ่อแม่มิตรหมู่ ไอ้ใหญ่เอ่ยไอ้ใหญ่ คงจะไม่ได้อยู่ บวชให้แม่ดูให้กันไม่ได้ จะมีที่ไหน น้ำใจมนุษย์ พ่อแม่สูงสุดประเสริฐ ถ้าไม่มีพ่อแม่นี้และเป็นที่กำเนิด ลูกๆนั้นจะเกิดมาจากไหน เตือนแฟนรุ่นใหญ่ สอนใจรุ่นเยาว์ดูแล้วอย่าเอาเยี่ยงอย่าง ไอ้ใหญ่ชั่วช้า น่าชัง โปรดอย่าเอาอย่างและไอ้ใหญ่
ไม่ใช่บุรุษ ท้อว่าสุดที่รัก สายเลือดพ่อศักดิ์คุณศึก ชั่วช้าแค่ไหน ใหญ่เจ้าไม่นึก
ไอ้ยายมารู้สึก ก็สาย ขอเชิญพ่อข้า ถ้าใจเข้ม ไอ้ยาย ก็จะเต็มใจตาย
ไอ้ใหญ่ ตายเถอะมึงไอ้ใหญ่
แม่
พี่ศักดิ์คนรู้สึก ตั้งแต่ลำพูอยู่กินกับพี่มา ลำพูไม่เคยขอร้องอะไรพี่เลย แต่มาวันนี้ พี่จะมาพากหัวใจของลำพูไปอย่างนั้นเหรอพี่ ไอ้ใหญ่
ลำพู
ลำพูเลี้ยงมากับมือ พี่จะมาหักหันเอาชีวิตลูกอย่างนั้นเหรอ ปล่อยลูกไปเถอะนะพี่นะลำพูขอร้อง
ลำพู ฟังพี่ให้ดี พี่คือศักดิ์ขุนศึกทหาร หน้าที่ย่อมเป็นหน้าที่ ไอ้ใหญ่ทำผิดมากมายเกินที่จะอภัยให้ได้ โทษครั้งนี้ อย่างไรพี่ก็ต้องลงโทษมันถึงประหารชีวิต
หัวใจพี่ทำด้วยอะไร พี่เป็นถึงแม่ทัพ ใครๆก็รู้จักใครๆก็เกรงกลัว แค่ลูกทำผิดแค่นี้ ผู้เป็นพ่อให้อภัยลูกไม่ได้เชียวเหรอ
ไม่ได้
เอาสิพี่ เมื่อพี่จะฆ่าลูกของฉัน ที่ฉันเลี้ยงมากับมือ ไอ้ใหญ่ไม่ได้ตายคนเดียว พี่ก็ฆ่าลำโพงคนนี้ด้วยเลย
ลำพู
ฉันจะตายกับลูกฉันจะตายกับลูก
ไม่ แม่ แม่ต้องไปตาย แม่ แม่ไปเถอะ
ไม่นะลูก
ใหญ่ทำผิด ใหญ่ก็ต้องรับโทษ เอจะมาตายกับใหญ่ไม่ได้ ปล่อยให้พ่อเขาฆ่าใหญ่ฮะใหญ่ยินดี ยินดีตายด้วยมือของผู้เป็นพ่อ
อย่าพูดอย่างนี้
ลำพู จะออกไปจากที่นี่ที่เถิด
ไม่
หน้าที่ของพี่ พี่ต้องทำ เจ้าใหญ่ทำความผิดมากมายเกินจะอภัยให้ได้ออกมา
ยาย
แม่แม่
พี่มันเสีย
พ่ออย่าทำแม่นะ
อะไรลูก
พ่อ
ไอ้ใหญ่อย่าลืมตาย
แม่ แม่
ช้าก่อนท่านพ่อ
อย่าฆ่าลูกเลยแล้วพ่อ
พี่ใหญ่
ชายกลาง
จงหยุดเถิดน้อง
องค์รังสรรค์
ลูกขอ เถิดนี้ อย่าเพิ่งฆ่าพี่นะพ่อ
องค์รังสรรค์
ลูกยืนใจหาย ดวงใจเหี่ยวห่อเพราะเคยอยู่เคียคอรักใคร พี่ใหญ่ทำผิดพ่ออย่าคิดตัดพ่อขอเพียงให้พ่อ อภัย พี่ใหญ่
ชายกลาง
พี่จ๋า
ช่วยพี่ด้วยนะลูก แม่ขอร้อง
ชายกลาง ชายกลางไม่โกรธ ชายกลางไม่เกลียดพี่ใหญ่แล้ว
พี่ใหญ่ ฉันรู้ ที่พี่ทำไปด้วยอารมณ์สิ้นคิด เหตุการณ์จึงเกิดขึ้นแบบนี้ อย่างไร เราก็จะฆ่ากันไม่ได้ เพราะฉันชายกลางก็เป็นน้องของพี่ แม้แต่ชีวิตจริงแล้วชายกลางไม่ใช่น้องแท้ๆไม่ใช่พี่น้องร่วมสายเลือดเดียวกันก็จริง แต่ชายกลางนับถือพี่ใหญ่เหมือนพี่แท้ๆเพราะชายกลางคนนี้ เคยดื่มนมเต้าเดียวกันมา แล้วฉันจะฆ่าพี่ของตัวเองได้ยังไง ท่านพ่อ ลูกขอเถิดนะ ไว้ชีวิตพี่ใหญ่ อย่าเอาชีวิตพี่ใหญ่เลยท่านพ่อ
องค์นรังสรรค์ ช่างมีจิตใจประเสริฐงดงามเหลือเกิน บุญคุณในครั้งนี้อภัยให้ใหญ่ได้ นับว่าเป็นบุญของไอ้ใหญ่มันขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณท่านพ่อ
ข้าแด่ผู้ยิ่งใหญ่ บุญคุณคราวนี้ กับความผิดที่กล้ามองที่ได้ล่วงเกิน มันมากมายใหญ่หลวง แตกต่างกับน้ำใจของพระองค์ท่านที่ทรงประทานอภัยโทษให้กับกล้ามองชายใหญ่ ที่ผ่านมาชายใหญ่ผิด บัดนี้ ชายใหญ่ได้หูตาสว่างแล้ว ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร น้ำใจของพระองค์นรังสรรค์ประเสริฐยิ่งนัก สมแล้ว ที่จะเป็นผู้ปกครองเมืองปัญจราต่อไป บัดนี้ชายใหญ่รอดจากการตาย ชายใหญ่ขอให้สัญญา ให้สัจจะวาจาต่อหน้าพระองค์ท่าน ว่าชายใหญ่จะเลิกเหล้า ชายใหญ่จะเป็นคนดีของพ่อของแม่
จริงนะพี่ใหญ่
จะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วกระหม่อมฉันขอกราบ
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่อย่ามากราบขอโทษฉันเลย ฉันเป็นน้องพี่ พี่จะมากราบขอโทษฉันทำไม คนที่พี่ใหญ่สมควรกราบขอโทษ ก็คือท่านพ่อศักดิ์ขุนศึก ไปสิพี่ใหญ่ ไปกราบขอโทษท่านพ่อนะ ไม่ต้องร้องไห้ อย่างไรเราก็เป็นพี่น้องกัน
พ่อ
เจ้าใหญ่
ใหญ่กราบพ่อ ใหญ่ผิดไปแล้ว ใหญ่จะไม่ทำอย่างนี้อีก ผิดครั้งนี้มากมายใหญ่หลวงนัก ใหญ่รอดตายใหญ่ดีใจ แม่พ่อ พระองค์ ฉันอยากบวช
เจ้าอยากบวชแล้วเจ้าใหญ่
ฉันอยากบวชลบล้างความผิด ฉันอยากบวชให้แม่อยากบวชให้พ่อ พ่อบวชใหญ่นะ
เจ้าใหญ่
นะพ่อนะ
ได้เสียลูก เจ้าอยากบวช พ่อจะบวชให้เจ้า พ่ออยากได้ยินคำนี้มานานแล้วลูก ดีแล้วลูกนะ
พี่ใหญ่ ชายกลางดีใจจังเลย ที่ได้ยินคำพูดคำนี้ออกจากของพี่มา พี่อยากบวชให้แม่ให้พ่อ ฉันดีใจด้วยนะ
ถ้าอย่างนั้น ก็บวชพรุ่งนี้เลยนะแม่นะพ่อนะ ใหญ่จะได้บวชทดแทน
พ่อ
พ่อศักดิ์คุณศึกพ่อช่วยด้วยพ่อ
เจ้านิด
เกิดเรื่องใหญ่แล้วพ่อ
มีเรื่องอะไรลูก
เกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้กองทัพของแสงสิงห์ ยกมาประชิดติดหน้าเมืองตอนนี้เจ้าเล็ก ออกไปต้านทัพอยู่พ่อไปช่วยน้องที
ฮะ เป็นความจริงเหรอลูกความจริง
ในเมื่อแสงสิงห์ยกทัพมา
แสงสิงห์
พ่อศักดิ์ขุนศึกฉันอลังสรรค์ จะกำทวนไปสู้กับมันเอง
ช้าก่อน
ชายกลาง
พี่ใหญ่
พระองค์นรังสรรค์
พี่ใหญ่ห้ามฉันไว้ทำไม
ชีวิตพระองค์มีค่านัก ประชาชนรอคอยความหวังจากพระองค์เพียงผู้เดียว หากพระองค์เป็นอะไรไป ใครจะปกครองแคว้นปัญจลา
เรื่องนี้ไม่สำคัญ
ชายใหญ่ ทำผิดมาเยอะแล้ว ทำชั่วทำเลวมาเยอะ ขอทำดีสักครั้ง เพื่อลบล้างความผิดครั้งนี้ หม่อมฉันขออาสา ออกปราบไอ้เจ้าแสงสิงห์
พี่ใหญ่
พ่อจ๋า
อันตรายนะพี่
แม่จ๋า อยากจะปราบแสงสิงห์ พระองค์ฝากพ่อด้วยฝากดูพระองค์ด้วย
พี่ใหญ่
ใหญ่
ถ้าใหญ่ตาย พ่อแม่ก็เผาใหญ่นะ
ไม่นะลูก
พี่ใหญ่
แต่ถ้าใหญ่ไม่ตาย ใหญ่สัญญา
พี่ใหญ่จะไปคนเดียวไม่ได้
ใหญ่จะกลับมาบวชให้พ่อบวชให้แม่พระองค์ฝากพ่อฝากแม่ด้วย
อันตรายพี่
พี่ใหญ่
ไม่ลูก
จะไปคนเดียวไม่ได้
ใหญ่
พี่รอฉันก่อน
ต้องอย่าบ่อยพ่อ
แม่
พี่ใหญ่
ตามพี่ใหญ่ไปแล้วแม่
ไอ้แสงสิงห์ มึงยังมีหน้ากลับมาอีกเหรอ
ฮะกูจะกลับมาฆ่าพวกมึงไง
ฮะในเมื่อมีความสามารถพอแล้วก็เข้ามา
เอ๊ะลองกูเหรอ
เฮ้ย
ไอ้ มึงอย่าอยู่เลยตาย
พี่ใหญ่
โอ้โหนึกว่าใคร มาจะได้ตายด้วยกันคู่เลย
ไอ้แสงสิงใจสัตว์ไอ้บัดซบบัดเดี๋ยวกูตบเยี่ยวแตก
เอาขนาดนั้นเลยไง
ไอ้ผีหา ไอ้หน้าแหก เดี๋ยวจะวิ่งหัวแหลกหางรู
เอามาเจอสวายเฮ้ยที่ขายเขาว่านี่นักร้องลุนลาแล้วฝ่ายแรงอ่ะ
ก็นี่แหละสวายเป็นหลานชายแสวง และผู้ชมทุกแหล่งเขารู้
นี่เบียร์ทองคนไทยเฮ้ยยิ่งชายรู้ทั่วลิเกน่ากลัวตัวโกงอ่ะ
ไม่เห็นน่ากลัวเท่าไรอย่าหลอกให้กูหลง มึงอย่ามานอกลงนอกลูก
นี่เขาหรือว่าเจ๋งเฮ้ยว่าเก่งจังวันนี้มาเจอหาคนหาดังขอด่วนนะ
ไอ้หวายยังไม่ดังแต่เงียงยังไม่ด้วนยังแหลมดีที่ท่วนไม่ทู่
สวายสองวานนี่มันแค่ป่าในวัดมาเดี๋ยวไอ้เบียร์นี่จะงัดหักเงียง
พี่ขอแนะนำให้ฟังสำเนียงไม่แน่จริงถ้ามึงอย่าเสี่ยงและอย่าสู้
มักเงียงสวายจะแน่เอาสักแค่ไหนประเดี๋ยวจะฟันให้สวายเงียงแหว่ง
จ้างก็ฟันไม่เข้าเพราะเงียงเรามันแข็งผ่านศึกมาหลายแอ่งหลายอู่
ให้มันจะแข่งละแค่ไหนมาเพียงใดกันแล้วนะ
ก็กลับไปถาม มารดามึงดู
ด่าแม่กูเหรอมึงไอ้
พี่ใหญ่ ระวังตัวนะ
ไอ้ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ตายวันนี้ตายโอ้สู้กันดังประเด็นเลย
แดงสิง
ไปมา
อย่างมึงต้องกู
ได้แน่
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าขัดขืนด้วย
จับมันลูกมา
จับมันลุกขึ้นมา
จะฆ่าก็ฆ่าไม่ลง เพราะมันเป็นโกงของเรา แต่มันก็โกงไม่เบา เลยนะไอ้เบียร์
ใจเย็นๆ
นี่โกงนักหรือมึงก็โกงนักไง
ฆ่าดีไหม
ต้องห้ามแล้วสงสารมัน
ฆ่าก็ไม่ลง มันเป็นโกงน้องเรา แต่มันก็โกงก็ไม่เบาเลยไอ้เบียร์ ปล่อยให้ชื่อมันดังโดดอยู่ในรถมีเดีย ฉายาไอ้เบียร์นักบู กราบแม่บุญเหลือ แม่เนื้อเหลืองเหลือง จบแล้วท้องเรื่องกอลา ขอบคุณคุณยาย ขอบใจคุณย่า ที่เคยพึ่งพาทุกผู้ ขอบคุณซอเจ้าของบริษัท เจ้าหน้าที่ผู้จัดแจกจ่าย ไม่รักไม่ว่าแค่เมตตาสวาย ถ้าแฟนยังเหลื่อมใส ก็จะสู้ จะมุ่งสู้ฝัน จะฟันฝ่า ให้ผลงาน ฟูฟ้า เฟื่องฟูง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่